เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้กับตัวเกมใหม่ล่าสุดครับกับ Bleach Soul Resonance ครับที่เราสามารถดาวน์โหลดเกมได้ณปัจจุบันนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนนะครับไปดูว่าในส่วนของระบบตัวเกมครับเล่นอย่างไรและระบบตัวละครครับว่ามีตัวไหนบ้างที่ควรที่จะหามันให้ได้และตัวละครตัวไหนที่เล่นแล้วเก่งครับไม่ว่าจะเป็นเติมน้อยเติมฟรีครับสามารถเล่นเก็บเกมนี้ได้และเป็นเกม Action RPG ครับที่ค่อนข้างมีกระแสเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ยอดฮิตเลยซึ่งเราสามารถรี ไอ ดี ได้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับสามารถกดรีตัวละครได้เลยถ้าเราได้ตัวละครที่ไม่ถูกใจนั่นเองครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับการรีตัวละครก็ควรที่จะรีในคอมพิวเตอร์หรือ พี ซี ครับที่เราสามารถดาวน์โหลด BlueStacks หรือโปรแกรมจำลองครับที่เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเกมตัวนี้แล้วก็เข้าไปเล่นได้แล้วก็รี ไอ ดี ได้เหมือนกันครับให้เราเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปและกดดาวน์โหลดตามลิงก์เลยครับ BlueStacks นะครับพอเรากดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวโปรแกรมแบบนี้มาครับผมและจากนั้นนะครับพอเราได้มาเราก็สามารถดาวน์โหลดใน Google Play ได้ครับโดยการพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปครับและกด Install จากนั้นครับเราก็สามารถกดเข้าเล่นเกมได้หน้าตาตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับพอเรากดเข้ามานะครับการที่เรานะครับบริกาชาตัวไหนที่เราได้ไม่ถูกใจนะครับผมในตู้ต่างๆเนี่ยเข้าไปที่ตั้งค่าครับถ้าเราได้ตัวถูกใจเราก็สามารถผูกบัญชี Google ได้นะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ยเข้าแบบ ไอ ดี Guest ก่อนนะครับผมถ้าเราจะรี ไอ ดี จากนั้นนะครับเราก็ทำการ log out ออกได้เลยโดยการ log out ออกเกมนี้ครับแนะนำก็คือว่าถ้าเรามี BlueStacks อยู่แล้วเราจะมีโปรแกรมแบบนี้ครับก็คือการจำลองแนะนำว่าให้เรานะครับหน้าจอหลักของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเลยนะครับซึ่งลักษณะของการรี ไอ ดี ครับมันจะแบ่งเป็นนะครับผมอันแรกเนี่ยจะเป็นหน้าจอหลักของเรานะครับเราอย่าไปเข้าไปเล่นหรือว่าไปทำอะไรเลยนะครับในตรงนี้นะแนะนำว่าให้เราเนี่ย Copy จากหน้าจอหลักออกมาก่อนครับถ้าเราอยากจะรีสี่จอเราก็ทำการ Copy นะครับผมในตรงนี้เข้ามาเราก็ทำการ Copy เครื่องออกมาครับเป็นโคลนนะครับโคลนแบบนี้หน้าจอแล้วเราก็ไปตั้งค่านะครับว่าเราอยากจะได้เท่าไรอยากจะได้สเปกต่ำก็ตั้งลงมาครับให้แรมมันน้อยลงเพราะว่าเราใช้รี ไอ ดี นะครับไม่ได้ใช้เล่นมันก็เลยแบบง่ายที่สุดนะครับให้เราโคลนจอแบบนี้ครับถ้าจอไหนนะครับที่เรารีแล้วถ้าจอไหนนะครับเราเปิดกาชาแล้วเราไม่ต้องการให้เราทำการเอาเมาส์ครับมาจิ้มตรงนี้ครับกดลบออกเลยนะครับพอเรากดลบออกเนี่ยเราก็ทำการ Copy จากหน้าจอหลักของเราเหมือนเดิมครับหน้าจอหลักของเรานะครับจำไว้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้า ไอ ดี หรือเข้าเล่นอะไรครับเพราะเราต้องการไว้มีแค่การโคลนนะครับเวลาเราโคลนจอออกมานะครับจอของเราเนี่ยก็จะเริ่มต้นใหม่เราก็จะไปรี ไอ ดี ใหม่นั่นเอง เอาละครับถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมลิงก์ที่ใต้ลิงก์คลิปสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้และทำเหมือนวิธีผมทำครับเราก็จะสามารถรี ไอ ดี หาตัวละครที่เราต้องการได้นั่นเองพอเราพูดถึงเรื่องกาชาครับกาชาเนี่ยก็จะมีหลายตู้มากๆตู้แรกก็คือการสุ่มหาอิจิโกะนะครับร่างบังไคตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เก่งมากๆที่หลายๆคนนะครับต้องการอิจิโกะแบบบังไคนั่นเองครับก็จะมีการสุ่มกาชาแบบครบแปดสิบครั้งก็จะได้รับการันตี เอ เอส อาร์ นะครับประมาณนี้ตรงนี้ก็ต้องจำเป็นต้องใช้งบประมาณหรือเงินนะครับในการสุ่มกาชานั่นเองแต่กาชา ticket นะครับบางกาชาเนี่ยเราก็จะได้ฟรีจากการผ่าน quest ในการไปดันในส่วนของด่านต่างๆนั่นเองครับเราก็จะได้ในส่วนตรงนี้ด้วยหรือใครที่ชอบเติมอยู่แล้วนะครับก็จะมีแพ็กนะครับเป็นแพ็กของขวัญให้กับเราในการเติมนั่นเองพอเรานะครับกดดูข้อมูลตรงนี้ครับก็จะมีอัตรา rate นะครับในส่วนของตู้แรกในส่วนของ อิจิโกะนะครับร่างบังไค เอ เอส อาร์ เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองเราก็ต้องการอยู่แล้วนะครับเวลาเราสุ่มเราก็กดสุ่มแบบนี้เลยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในการสุ่มแบบนี้ครับก็น่าสนใจมากๆนะสำหรับตัวเกมเนี่ยก็น่าเล่นมากๆครับเอฟเฟกต์อะไรตระการตาค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ฮิตที่สุดณปัจจุบันแล้วนะครับใน Action RPG ซึ่งเวลาเราสุ่มนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เราก็เปิดหรือว่ากดข้ามไปได้ครับอันนี้ก็จะได้ตัว เอส อาร์ มาแต่ถ้าใครดวงดีนะครับออกหลุดโลอย่างงี้นะครับผมก็จะได้ตัว เอ เอส อาร์ ของบังไคครับต่อมาก็จะเป็นตู้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเวลาเราสุ่มเนี่ยให้เรากดสิบครั้งนะครับเวลาเรากดสิบครั้งเราจะจ่ายแค่แปดใบในการสุ่มกาชาครับตรงนี้นะในการจำกัดหนึ่งครั้งนะครับกาชาถึงห้าสิบครั้งเราจะได้การันตีตัว เอ เอส อาร์ นั่นเองครับแน่นอนว่าถ้าเราได้ตัวละครนะครับ เอ เอส อาร์ ทั้งสองตัวเนี่ยตอนก่อนที่จะการันตีนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะถ้าเราได้ เอ เอส อาร์ ในการหลุดโลนะครับอันนี้ก็จะแจ่มมากในตัวละครนะครับ rate ก็จะมีประมาณนี้ถ้าเราดูกันจริงๆนะครับตัวที่เก่งๆเลยอันนี้ผมขอพูดในเรื่องของตัวละครนะครับอันนี้ก็คือรวบรวมข้อมูลนะครับจากหลายๆสถานที่หลายๆเว็บไซต์นะครับมานะสำหรับในการจัด tier ซึ่งก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะครับผมอันนี้คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับผมก็คือตัวแรกก็จะเป็นอุราฮาระคิสึเกะนะครับผมก็คือตัวนี้แหละนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นสาย damage นะครับต้องบอกเลยว่าสาย damage support นะส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเน้นไปในเรื่องของ support แต่มี damage ด้วยซึ่งเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับเป็นเป็นสายดูดมอนนะครับหรือมียั่วยุนั่นแหละนะครับมี provoke ด้วยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น top แรกเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถนะครับเปิดกาชาได้ถ้าใครนะครับเปิดกาชาแล้วได้ตัวนี้นะครับก็ควรที่จะหรือว่าผูก ไอ ดี ไว้นั่นเองครับมาดาราเมะอิคาคุนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีมากๆครับเป็นสาย damage กายภาพที่บอกเลยครับว่ามี damage ที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่ควรที่จะมีในทีมนั่นเองครับสำหรับโทเซนคานาเมะนะครับก็จะเป็นสายแบบ ติดเลือดไหลนะครับสายที่รีด damage ฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็ควรที่จะจัดไว้ในทีมด้วยเหมือนกันครับถ้าใครมีทั้งสามตัวนี้บอกเลยนะครับว่า ไอ ดี เราจะเริ่มเล่นง่ายมากๆนะครับในช่วงเริ่มต้นเกมนั่นเองและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเบียคุยะนะครับตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างยอดฮิตหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเราไม่มีสามตัวเมื่อกี้นะครับหรือว่าขาดตัวใดตัวหนึ่งเราควรที่จะเอาตัวนี้นะครับไปแทนในทีมก็ได้ครับซึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายหมัดนะครับที่เราควรที่จะมีก็เหมือนกันนะครับสามารถเอาไปทดแทนกันได้นะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งหน่อยแต่ว่าจำเป็นนะครับต้องอัปดาวขึ้นนะครับสำหรับโยริอิจินะถ้าจะเก่งจริงๆนะครับก็เหมาะกับสายที่เป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับแล้วครับต่อมาก็จะเป็นตัว เอส อาร์ นะครับตัว เอส อาร์ เนี่ยก็เราจะได้ฟรีอยู่แล้วใช่ไหมครับอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นสาย heal อยู่แล้วอันนี้ก็แนะนำว่าให้เราปั้นเลยนะครับปั้นดาวเลยเพราะจะเป็นสายสนับสนุนหรือว่าสาย heal ให้กับเราได้เหมือนกันครับต่อมาก็คืออิชิดะอุริวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอส อาร์ นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นสายทะลวงนะครับ damage ก็ร้อนแรงมากพอสมควรนะครับถ้าเราไม่มีตัว เอส อาร์ ที่พูดถึงเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับไว้ทดแทนหรือว่าเอาไว้เล่นด่านต่างๆได้อีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นอิจิโกะนะครับก็จะเป็นตัว damage อยู่แล้วใช่ไหมครับตัว เอส อาร์ คือมันจะมีสองร่างนะเราเอาร่างไหนก็ได้ครับนี่อันนี้ก็จะเป็นร่างเริ่มแรกนะครับตัวนี้ก็จะดีเหมือนกันนะเราก็จะได้เล่นอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนที่ตัวเกมเปิดมานะครับอีกร่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นอิจิโกะซิไคนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่แรงพอสมควรนะครับในเรื่องของการโจมตีเอาละครับผมที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เราควรที่จะรีหาในหนึ่ง ไอ ดี ของเรานะครับก็เราก็สามารถหาถ้าใครได้ตัว เอ เอส อาร์ นะครับสองตัวขึ้นไปเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะครับก็ควรที่จะผูก ไอ ดี ไว้นะถ้าใครไม่ได้ก็สามารถรีใหม่ได้นะครับในตรงนี้เวลาเราสุ่มกาชาครับก็ควรที่จะสุ่มนะครับในส่วนของตู้ที่ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ควรที่จะกดสิบนะห้ามไปกดหนึ่งนะครับกดสิบเนี่ยจะเหลือแปดใบนะครับกาชามันจะลดยี่สิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะอาเรามาลุ้นกันนะครับผมนี่เรากดข้ามไปเลยก็ได้นะครับผมโอ้โฮ ออกแต่ละตัวนะครับนี่เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบการันตีนะครับอืมถ้าเราได้ เอ เอส อาร์ นะครับหลุดโลนะเออออกมาหนึ่งตัวแล้วเราไปได้อีกการันตีหนึ่ง หนึ่งตัวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แจ่มมากๆนะครับอันนี้ก็ซึ่งสำหรับกาชาเกมนี้แล้วก็เพชรนะครับก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการรีกาชาในส่วนของเรื่องของกาชาเนี่ยเราจะได้เยอะแยะมากมายครับโดยเราจะได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับตรงนี้นะให้เราก็มากด login นะครับผมตรงนี้นะในวันแรกนะครับแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมแนวรบนะครับมีระดับยากนะครับระดับธรรมดาเนี่ยเราไต่เอาเพื่อกาชาพวกนี้นะครับแล้วก็ไปเปิดได้นะครับผมตรงนี้นะกาชาเขาเนี่ยเขาแจกเยอะอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสุ่มหาตัวละครที่มันเล่นง่ายมากขึ้นนะครับในกิจกรรมต่างๆนะครับก็จะมีเริ่มการฝึกพิเศษอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยไต่มาเพื่อเอาแต้มนะครับจะเป็นแบบคล้ายๆ quest ให้กับเรานะครับเราก็ไปทำนะและต่อจากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะได้อีกตรงหนึ่งก็คือการใส่โค้ดให้เราเข้ามาที่กิจกรรมนะครับแล้วก็เอาโค้ดมาใส่ซึ่งโค้ดผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้เราแรกมาเราก็มารับที่ตัวจดหมายนะครับตรงนี้นะอานี่ก็จะเป็นของให้กับเรานะครับก็จะเป็นมีเพชรด้วยนะครับสองร้อยเพชรนั่นเอง พอเราได้เพชรมานะครับเราก็สามารถนำเพชรของเราเนี่ยไปเปิดกาชาได้นะครับผมตรงนี้เราจะเปิดเอาการันตีของอิจิโกะร่างบังไคก็ได้นะครับต่อไปก็จะเป็นตู้นะครับในการเลือกเป้าหมายของเรานะครับว่าเราจะได้ตัวไหนใช่ไหมครับเราก็เลื่อนหาตรงนี้ได้เลยสมมุติว่าผมอยากจะได้ตัวนี้นะครับกาชาผมไม่ออกเนี่ยผมก็จะมาเปิดตรงนี้นะครับก็จะใช้อยู่ที่สิบเหมือนกันนะครับเพื่อซึ่ง gameplay เนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆนะครับผม gameplay เนี่ยมันเล่นง่ายนะครับเกมนี้นะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่ถ้าเราพูดถึงในข้อดีเนี่ยเกมนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของในการงานภาพนะครับงานกราฟิกนะมันน่าเล่นมากๆนะครับในเรื่องของการโจมตีนะครับในเรื่องของการทำ combo นะครับในทีมต่างๆนะเราเนี่ยสามารถใช้ skill play หรือว่ากดเองได้นั่นเองครับนี่อย่างเช่นตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสาย support นะครับเพิ่ม buff เพิ่ม heal ต่างๆเราก็สามารถเปลี่ยนมาปึ๊บแล้วก็ทำ combo แบบนี้ครับในการที่เราเล่นผ่าน BlueStacks เนี่ยข้อดีนะครับผมก็คือเราสามารถตั้งปุ่มตัวอ่าตั้งปุ่ม skill play ตรงนี้ของเราได้นะครับโดยเราเนี่ยก็คือเข้าไปที่ตัวตั้งค่านะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับลักษณะนะอ่าเราก็สามารถนะครับเข้าไปตั้งค่าได้ Control นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับปุ่มที่เราต้องการได้ครับเราถนัดปุ่มไหนเราก็สามารถใช้ปุ่มนั้นแก้ไขได้เลยนะครับผมตรงนี้นะเราก็สามารถกด save ได้แล้วก็หรือว่าจะทำเป็นนะครับนี่ทำเป็น tag ของตัวเองได้นะครับ tag ให้เพื่อนๆเห็นงานภาพนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของเมาส์นะครับในการกดได้นะทุกคนนี่กด Shift ได้นะครับในคอมพิวเตอร์ของเรานะเราก็ไปตั้งเอาเองนะครับกด Q ก็จะเป็นการใส่ skill นะครับเข้าไปนะอันนี้ก็ กด Shift ออกมา dash นะครับสามารถ dash หนีได้สามารถกดป้องกันได้นะครับผมป้องกันการโจมตีมันก็จะได้ combo นะครับเวลาเรากดป้องกันการโจมตีได้นะอ่าอันนี้ก็เป็น combo นะครับผมนี่ อื้อฮือภาพแบบสวยมากนะครับใครที่เล่น Skill Play นะเอาแบบว่าอยากเล่นในส่วนของ พี วี พี เลยนะครับ พี วี พี น่าจะสนุกนะตรงนี้นะครับเอาละครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สำหรับคอนเทนต์แรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับ Bleach Soul Resonance ครับ